Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ กฎ หก ประการแห่งการเก็บเกี่ยว วันที่ สาม การเก็บเกี่ยวของเราขึ้นอยู่กับว่าเราหว่านออกไปมากแค่ไหน ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ เก้า ข้อที่ หก กล่าวว่า นี่แหละ คนที่หว่านเพียงเล็กน้อย ก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมาก ก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก เราเคยเห็นคนที่อุทิศตัวทำงานเพียงน้อยนิด แต่คาดหวังจะได้เงินเดือนก้อนโตกลับบ้านบ้างไหม คริสเตียนบางคนอาจติดอยู่ในกับดักเช่นนี้ พวกเขาต้องการที่จะเป็นที่โปรดปรานในพระเจ้า พวกเขาต้องการพระพรอันยิ่งใหญ่ แต่กลับไม่อยากจะลงแรงทำอะไร เพื่อให้เตรียมตัวสำหรับการอวยพรนั้น ชาวนาชาวสวนต่างรู้ว่า ถ้าตนต้องการผลผลิตจากนา สิบห้า ไร่ เขาก็ควรต้องหว่านเมล็ดพันธุ์ให้ทั่วทั้ง สิบห้า ไร่นั้น เขาไม่สามารถหว่านเมล็ดพันธุ์เพียงไม่กี่กำมือ ที่เป็นของเหลือหลังจากที่เขากินธัญพืชทั้งสิ้น ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้ก่อนหน้า แล้วคาดหวังว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์ในภายภาคหน้า พระธรรมสองโครินธ์บทที่ เก้า ข้อที่ เก้า กล่าวว่า ตามที่เขียนไว้ว่า เขาแจกจ่าย เขาให้แก่บรรดาคนยากจน ความชอบธรรมของเขาดำรงอยู่เป็นนิจ ตรงจุดนี้เองที่หลายคนมักพลาดไป คริสเตียนจำนวนมาก ปรารถนาจะได้รับทรัพย์ก้อนโตจากสวรรค์ แม้ตนจะไม่ได้หว่านอะไรเลย หรือหว่านไปเพียงน้อยนิด ทั้งที่จริงแล้ว เราควรต้องถวายเกียรติพระเจ้าด้วยผลแรก ผลผลิตที่ดีที่สุดของพวกเรา ชาวนาที่หว่านอย่างตระหนี่ แต่คาดหวังจะเก็บเกี่ยวอย่างอุดมสมบูรณ์ ก็เปรียบเหมือนคนที่กำลังหลอกตัวเองอยู่ และคำเปรียบเทียบนี้ก็เป็นจริงสำหรับผู้เชื่อทุกคนเช่นกัน นั่นเป็นเหตุผลที่พระคัมภีร์บอกเราว่า เราจะล้อเล่นกับพระเจ้าไม่ได้ วันนี้เราไม่ได้ให้ออกไปอย่างเต็มที่ เพราะกลัวในสิ่งที่อาจเกิดขึ้นหรือเปล่า หากเป็นเช่นนั้น จงจำไว้ว่า เมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า และหว่านด้วยความเชื่อเพื่อถวายเกียรติพระองค์ ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวแล้ว เราไม่เพียงแต่เก็บเกี่ยวในสิ่งที่เราหว่าน แต่เราจะเก็บเกี่ยวมากกว่าที่เราหว่านออกไป พระธรรมสองโครินธ์บทที่ แปด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ห้า กล่าวว่า พี่น้องทั้งหลาย เราอยากให้ท่านรู้ถึงพระคุณของพระเจ้า ที่พระองค์ประทานแก่คริสตจักรต่างๆ ในแคว้นมาซิโดเนีย เพราะในขณะที่พวกเขาเผชิญการทดสอบมากมายจากความยากลำบากนั้น ความยินดีที่เต็มล้นและความยากจนอย่างที่สุดของพวกเขา ได้ล้นออกมาเป็นใจกว้างขวางยิ่ง เพราะข้าพเจ้าเป็นพยานได้ว่า พวกเขาถวายตามความสามารถ ที่จริงก็เกินความสามารถ และทำด้วยความสมัครใจ พวกเขาวิงวอนเราอย่างมาก ขอร้องให้มีส่วนในคุณความดีในการช่วยเหลือธรรมิกชนด้วย และไม่เหมือนที่เราคาดหมายไว้ แต่พวกเขาถวายตัวเองแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าก่อน แล้วจึงมอบตัวให้กับเราตามพระประสงค์ของพระเจ้า สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ มีพื้นที่ใดในชีวิตเรา ที่ยังไม่ได้ออกไปอย่างเต็มที่ เพราะกลัวถึงผลกระทบทางโลกที่อาจเกิดขึ้นบ้าง เราจะวางใจในการดูแลจัดเตรียมของพระเจ้ามากขึ้นได้หรือไม่ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงทำให้ผลผลิตของเรางอกเงยและอุดมสมบูรณ์ เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงประทานการเก็บเกี่ยวที่มากมาย ยิ่งกว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านออกไป เราอยากจะมอบถวายผลแรก ผลที่ดีที่สุดในชีวิตของเราแด่พระองค์ ขออย่าให้เราเป็นผู้หว่านอธรรมที่ตระหนี่จนไม่ยอมหว่านเมล็ดพันธุ์ออกไป แต่ขอทรงช่วยเราให้ได้หว่านออกไปด้วยใจกว้างขวาง เพื่อผู้คนจะสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงประทานทุกสิ่งในชีวิตของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน